นะครับ เออ ปลายังเนี่ย โว้ ปลากะพงใหญ่ อู้ เป็นไงไม่ไงเดี๋ยวพุ่นละ สามโลครึ่ง อุ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาว ครับที่เฮ็ดแนวได้กินบาทนี่ อันนี้เพิ่นไปยิงมาเด้อนี่นี่นี่เห็นว่าห้อยยิง เขาตาบสวงพอดีเลยนี่ อู้จับปูอยู่ เนี่ย อันนี้ปลากระพงทะเล มันไปหมดน้ำทะเลยิ่งอ่ะ แล้วมาขายให้ ไม่ได้ไปหมดเองหรอกเฮ็ดบ่เป็น ย่างไงเลย เออ เข้าตู้เย็นกับบ่วิด เด้อผู้ใดมา ซอย ให้มาซอยกินฮะ หนึ่งนี่กินเบิด ไม่กินเบิดบ้านไปเลย เป็นไงครับอู้ หนัก